สวัสดีครับทุกคน Bonjour tout le monde.
สวัสดีค่ะ Bonjour เรามี 5 วิธีการบอกขอบคุณ และ 6 วิธีการบอกไม่เป็นไรนะคะ คนฝรั่งเศสให้ความสำคัญมากค่ะ กับการบอกขอบคุณนะคะ วันนี้เราจะมาดูวิธีการบอกขอบคุณและการตอบว่าไม่เป็นไรมาฝากทุกคนค่ะ ไปดูตัวอย่างกันเลยค่ะ
Merci.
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 Merci ก็เป็นการขอบคุณธรรมดานะคะ
Merci beaucoup.
Merci beaucoup.
Merci beaucoup.
Merci beaucoup อันนี้ก็เป็นขอบคุณมากๆค่ะ
Je te remercie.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  อันนี้ก็จะเป็นทางการขึ้นมาหน่อยนะคะ ฉันขอบคุณเธอนะคะสำหรับคนที่เราสนิทนิดนึงนะคะ เพราะเราใช้คำว่า te นะคะ
Je vous remercie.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  ฉันขอบคุณคุณค่ะ อันนี้จะเป็นคำที่สุภาพนะคะ เพราะว่าเราใช้ vous ค่ะ
Merci de tout mon cœur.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  อันนี้ก็จะอันนี้ขึ้นมาหน่อยนะคะ ก็คือขอบคุณจากหัวใจของเราขอบคุณจากใจจริงของเรานะคะ
Merci pour tout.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  อันนี้จะเป็นขอบคุณสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ที่เขาได้ช่วยเราที่เขาได้ทำให้เรานะคะ และไปดูเวลาเราบอกขอบคุณไปนะคะ เขาก็จะตอบเรามานะคะ หรือว่าเราจะตอบเขาไปนะคะ
De rien.
De rien.
De rien.
De rien ก็คือไม่เป็นไรค่ะ
Avec plaisir.
Avec plaisir.
Avec plaisir.
Avec plaisir ก็คือด้วยความยินดีค่ะ
Je t'en prie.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  ก็เป็นด้วยความยินดีเหมือนกันนะคะ แต่ก็จะเป็นกันเองหน่อย เพราะว่าเราใช้ Je t'en prie.
Je vous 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 en prie. ด้วยความยินดีค่ะ แต่อันนี้จะเป็นสุภาพนะคะ เพราะว่าเราใช้ vous ค่ะ
Merci à toi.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  ก็เหมือนเวลาเราขอบคุณเหมือนเวลาเขาขอบคุณเรามานะคะ แล้วเราก็ตอบไป Merci à toi ก็คือขอบคุณเธอนั่นแหละ
Merci à vous.
Merci à vous.
Merci à vous.
Merci à vous ก็เหมือนเวลาเขาขอบคุณเรามานะคะ เราก็จะตอบเข้าไปขอบคุณคุณนั่นแหละ อันนี้จะสุภาพนะคะใช้ vous
Ce n'est rien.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  ไม่เป็นไรค่ะ
Il n'y a pas de quoi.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  ด้วยความยินดีค่ะสำหรับวันนี้เราก็นำวิธีการขอบคุณและการตอบว่าไม่เป็นไรมาฝากทุกคนนะคะ อย่าลืมขอบคุณนะคะ และจะทำให้ชีวิตเรามีความสุขมากยิ่งขึ้นค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ ช่องเรานะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้เรามีสาระดีๆมาฝากทุกคนนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ Merci, au revoir.
Merci, au revoir.